พระธัมมทินนเถรี นะครับ เมื่อครั้งพุทธกาลนะครับ นะพระธัมมทินนเถรี เป็นธิดาของตระกูลหนึ่งในราชคฤห์ นางได้สมรสกับวิสาขะ นะ บุตรของเศรษฐีนะเป็นผู้ชายนะครับในเมืองราชคฤห์ ซึ่งวิสาขะเศรษฐีก็เป็นพระสหายของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ครองเมือง นะวิสาขะเศรษฐีได้พบพระพุทธเจ้า เป็นครั้งแรกพร้อมกับพระเจ้าพิมพิสาร นะครับ เมื่อวิสาขะได้ฟังธรรม ก็บรรลุโสดาปัตติผลต่อมาภายหลังก็ได้เป็นพระอริยบุคคล นะ หลังจากที่วิสาขะเศรษฐีได้บรรลุธรรมแล้ว เป็นอนาคามี ก็คลายความกำหนดยินดีในกาม ไม่มีความปรารถนาในเรื่องกามคุณ ธรรมทินนาผู้ภริยารู้สึกผิดสังเกต จึงสอบถามสาเหตุ จึงทราบว่าผู้บรรลุธรรมะระดับพระอนาคามีแล้วย่อมละ กามราคะ และปฏิฆะได้ด้วยอนาคามีพระธัมมทินนาจึงมีความสนใจใคร่อยากจะปฏิบัติธรรม นะได้ ดังนั้นให้ได้ดังนั้นบ้างจึงขออนุญาตสามี ออกบวชเป็นภิกษุณี รุ่งเช้าวิสาขะเศรษฐี ก็พาภริยาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและกราบทูลเรื่องที่ภริยาตนจะบวช พระพุทธเจ้านะทรงอนุญาตให้ไปบวชในสำนัก ภิกษุณีสงฆ์นะครับ พระภิกษุณี ธรรมทินนาก็ได้ติดตามพวกภิกษุณีไปยังชนบทต่างๆบำเพ็ญเพียรทางจิตอยู่ไม่นานนักก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ นะครับเป็นภาพวาดที่สวยงามนะครับนะแล้วก็มีข้อความอยู่ข้างล่างเหมือนหนังสือเปียบเลย นะครับ นะก็ท่านจะได้รับชมกัน หลังจากที่บรรลุ อรหันต์แล้วพระภิกษุณีธรรมทินนาเถรี ก็เดินทางกลับมายังมาตุภูมิพบวิสาขะเศรษฐีอดีตสามี ได้สนทนาธรรมวิสาขะเศรษฐีได้ถามปัญหาที่ลึกซึ้ง คัมภีร์ภาพมากมายหลายเรื่องพระเถรีก็วิสัชนาได้อย่างถูกต้องชัดเจน ทุกเรื่องทุกประเด็นจนเป็นที่พอใจของวิสาขะเศรษฐี เมื่อวิสาขะเศรษฐีทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบถึงการอธิบายธรรมของพระเถรี พระองค์ตรัสรับรองว่าที่พระเถรีอธิบายนั้นถูกต้อง ทุกประการ พระภิกษุณีธรรมทินนเถรีได้รับยกย่อง จากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะ นะครับ ก็ คุณธรรมที่ถือเป็นแบบอย่างนะครับก็ขอจบลง เท่านี้นะครับนะในเรื่องของพระธรรมเถรี นะ ขอบคุณมากครับ